สนับสนุนรายการโดย ยู ซี ทู Complex ตราสวมีส่วนผสมของ ยู ซี ทู Antinature Type ทู คอลลาเจนของลอนซาสหรัฐอเมริกา นิวเจริญพารา ตัวยาพาราเซตามอล บรรเทาปวดลดไข้ ใช้นิวเจริญพารา อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ลูกอมแฮกโล่งคอ โล่งใจ ทุกสี ทุกรสชาติ ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาสูตรเอ็กซ์ตร้าและสูตรดั้งเดิม
โดนัลด์ทรัมป์ประกาศยุคทองใหม่ในสหรัฐเริ่มขึ้นแล้วหลังเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยสองขณะศูนย์พักพิงผู้อพยพในเมืองติฮัวนาชายแดนแคลิฟอร์เนียต้องประกาศภาวะฉุกเฉินหลังทรัมป์ประกาศเนรเทศครั้งใหญ่ จับตาศาลล้มละลายกลางนัดตัดสินแก้แผนฟื้นฟูการบินไทยเคาะปมเสนอสองรายชื่อตัวแทนภาครัฐนั่งผู้บริหารแผนเพิ่มเติมด้านเจ้าหนี้วันมีผลต่อการเสนอชื่อบอร์ด ตำรวจสำโรงใต้ทลายคลังแสงแก๊งเด็กช่างนัดมั่วสุมรวมตัวโชว์ปืนไทยประดิษฐ์ทุกวันยึดของกลางเพียบพบประวัติทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกาย สี่สิบห้า จังหวัดสำลักฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กรุงเทพปริมณฑลเกินค่ามาตรฐานทุกพื้นที่มหาชัยสมุทรสาครอ่วมค่าทั้งสัปดาห์จมฝุ่นเกินค่ามาตรฐาน ทันข่าวทั่วทิศเกาะติดทุกสถานการณ์เคลื่อนไหวในเช้าข่าวเข้มกับกนกรัฐวงศ์สกุลและธีระธัญไพบูลย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของเช้าข่าวเข้มวันนี้วันอังคารนะครับวันนี้ก็วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็วันนี้ท่านผู้ชมฮะ เอ่อเวลาประมาณ สิบโมงนะฮะ สิบโมงเช้าวันนี้ ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ที่เรียกกันว่าคปท.นะครับศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันที่เรียกกันว่าสปปส.พร้อมกับกองทัพธรรมแล้วก็อีกหลายคนนะฮะก็คุ้นๆชื่อกันเขาจะไปรวมตัวกันที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อแสดงจุดยืนกรณีของนายทักษิณนะครับ ที่รักษาตัวอยู่ที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจหลีกเลี่ยงข้อกฎหมาย นะคัดค้านการเปิดบ่อนคาสิโนและเอาการพนันออนไลน์นะครับมาอยู่บนดินนี่ครับ ที่จะไปร่วมด้วยนะครับนอกจากคปทสปปส กองทัพกองทัพธรรมแล้วก็มีอาจารย์แก้วสารอติโพนะครับ อาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะครับคุณหมอ